สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมาเดินเบิ้ง ต้นกล้วยถนนต้นกล้วยผมนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ เดือนมิถุนายนเดือนหน้านี้นะครับ ก็สิครบ1 ปีเดือนมิถุนายนนี่นะครับ ที่ผมเริ่มปลูกนะครับ นี่ครับ ให้ผลผลิตให้น้อยได้กิน หลายแล้วนะครับ พี่น้องนี่ผมเพิ่งได้มาถ่ายนะครับ นี่ครับ ต้นกล้วยที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็ ยางนานะครับ ก็ปนกันนี่นะครับบักพริกนะครับ นี่ครับ พริกนะครับนั่นนี่แหละครับ พี่น้องกล้วยนะครับทยอยให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่ ได้กินละนะครับ อันนี้เป็น หมากลิ้นฟ้าพันเตี้ยนะครับรอเบิ่งว่า เขาเจ้าว่าปีนึงมันสิให้มากกว่าสั้นรอเบิ่งว่ามันติดมากให้ผมบ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับกล้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ค้ำไว้พี่น้องเพราะว่ามันต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่แล้วมัน เอ็นนะครับลมแหงนะครับทางบ้านผมนะครับ อันนี้ครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับถนนต้นกล้วยผมที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ต่างตาไหลบ่คันพี่น้องผู้ใดติดตามผมตั้งแต่คลิปที่ผมเริ่มปลูกก็สิรู้นะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น หมากลิ้นฟ้านะครับ นี่ครับบักพริกอยู่ใต้ต้นหมากลิ้นฟ้านะครับ นี่ครับ คือผมไม่ได้ดูแลบ่ได้รดน้ำแล้วนะครับจากนี้นะครับนี่ ครับนี่เบิ่งยางนาผมนะครับสูงแล้วนะครับ400ผมสูง175นะครับก็สิระดับหัวผมแล้วนะครับ ใกล้สูงซ้ำผมละ ต้นยางนานะครับอันนี้ก็หมากลิ้นฟ้าพันเตี้ยนะครับนี่ ปล่อยขึ้นจังซี่นะครับ นี่ครับ พี่น้องต้นกล้วยนะครับ สูงลิ่วนะครับ นี่ครับพาเบิ้งนะครับให้ผลผลิตได้กินหลายแล้วนะครับ ปีกล้วยนะครับหน่อกล้วยจนกินไม่ทันนะครับ นี่ครับ หลายเครือแล้วนะครับพี่น้องย่างมันนี้ว่า7-8เครือแล้วบ่นะครับที่เป็นหมากให้ได้ ออกลูกออกผลให้นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ ยังไม่ทันได้ติด เครือนะครับเพราะว่าผมเอามาเนี่ยฝั่งนี้สิเป็นต้นน้อยนะครับต้นเตี้ยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับที่ผมมาปลูกนะครับ ประมาณตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งเนี่ยที่มันให้ผลผลิตก่อนผมเอาได้ต้นมาประมาณนี้นะครับมาปลูก ครับ นี่แหละครับ ลมแหงครับพี่น้องไอ้ลมแหงไหลจน ใบซอยเบิดใบกล้วยผมนะครับ นี่ครับอันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง สองเครือพุ่นนะครับโอ้10 กว่าเครืออยู่นะครับ กล้วย คือตอนนี้นะครับ ทางบ้านผมนะครับต้นกล้วยมันเริ่ม หน่อยนะครับเวลามี บุญมีงานอย่างนะครับสิหาใบตองเนี่ย มาเฮ็ดห่อข้าวต้มนะครับผู้เฒ่าโบราณบ่มีนะครับ อย่างเช่นงานคนตายนะครับเวลาคนตายแล้วเขาเจ้าสิห่อข้าวต้มนะครับได้หาใบตองยากนะครับผมก็ได้ บริจาคนะครับ ให้ไปซอยอยู่งานงานหนึ่งแล้วนะครับ นี่ต้นกล้วยผมนี่แหละ <laughs> นะครับ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นมา พาเขาเจ้า ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตมา ซอยเอานะครับ มา ย่อนเอานะครับ เอาใบดีๆไปห่อข้าวต้มนะครับ โดยที่ไม่ได้คิดเงินนำเขาเจ้าจากบาทนะครับ คือให้ฟรีนะครับ ต่างซอยเหลือกันนะครับ พี่น้อง บ้านเดียวกันนะครับ นี่นะครับ คือถนนที่ผมปลูกไว้ก่อนนะครับ ส่วน ถนนเส้นบนบนพุ่นนะครับนั่นที่ผมปั้นไม้ของช่วงนั้นเนี่ย ช่วงเดือนไหนนะเดือน กุมภานะครับนี่อันนั้นก็สิลงกล้วยคือกันนะครับ เอาครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับเมื่อนี้ฝนตกนะครับ พี่น้องช่วง4 โมงแลงมาก็โอ้ ชุ่มช่ำดีนะครับก่อนหน้านี้นี่ฮ้อนตับแตกนะครับ ฮ้อนชนิดแบบ เปิดพัดลมสอดแจ้งพุ่นละนะครับ นี่นะครับ ได้ผลผลิตได้กินแล้วนะครับ พี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องเดินเบิ้งต้นกล้วยเบิ้งต้นไม้ที่ผมปลูกนะครับ เบิ้งนี่แหละครับบรรยากาศนะครับ ต้นไม้เบิ้ง สวนกล้วยนะครับ ถือว่าเป็น สวนกล้วยบนถนนนะครับ คลิปนี้ก็ขอถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนำกันซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ